ไปไปไป
ตันยัง
เอาเลยเอาเลย
สมก
เฮ้ยกูโดนโดนแท็บ
โดนบาย
เฮ้ยในในในสมองในสมอง
กูแพนนะแพนแพนแพนปิดนะ
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
สวย
ไป
เอ
อันนี้แฟงปะ
แฟด แฟดแล้ว
อุ้ย
<laughs>
ไหนวะเฮ้ยมัน
หาก่อนมาก่อน
ไม่ต้องตามแล้วเปล่าอ้าว
ไม่ทันละ ตันไปก่อนนะ
มีเจ็ต
สวยมอส
สวย
กูแฟดลึกให้
heaven heaven ตัว
แฟด
ไม่อาย
ไอ้ไกด์บอม
heaven heaven
กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
สวย
โดนแฟดกูเต็มเต็ม
มีโยโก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 ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ข้างบนอีกตัวข้างบนอีกตัว
เล่นลูกสองเล่นลูกสองแป๊บ
แฟด
โอ้ยแฟดกู
กูแฟดเหมือนกัน
เดี๋ยวมัน rotate ไว้
สวย
บนบน
มามาโอ
มอเดิร์นมากูล็อกให้ละ
สวย
สวย บล็อก
เฮ้ยเหมือนจะ B ได้นะเพื่อน
บีได้ใช่ไหม
อืม
วิ่งเมนกู
เฮ้ยไกด์ถ้างั้นเอเคลียร์แล้วนะ
เออไป A ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเล่นกับกู
สัตว์เดี๋ยวให้ตี
เจ็ตอยู่นี่เจ็ตอยู่นี่
เฮ้ย โอเมนอยู่ไหนวะมันบายยังไหนอะ เนี่ยเฮเว่น
อ้าวไอ้ไกด์ไกด์ไกด์กลับมาไกด์
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่
เฮียกูเฉพาะเลยนะกูวิ่งในสายยังกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย
รีบวิ่งระวังมิดขวาโอเคระวังมิดขวาอย่างเดียว
อุ้ย
อ่าชัด
โอเควิ่งเลยเฮีย
โอ้โหเฮียอยู่นี่
เว้ย
ตัดปืนอยู่ตัดปืนตัดปืน
มัน
ตัดเลย
หลบหมากูหลบหมากูหลบหมากู
ตัด
แบ็คไซด์มี
สวยตัวสแกนตายมีในไซส์อีกตัว
save ปืนมั้งโอเค
แทง
เออ
เข้า B ดีกว่าไซเฟอร์เล่น
จะเล่น
A
ได้แฟด
แม่
เฮ้ยคุณโดดได้ไงอะ
heaven
บนบนบน
ดู ซี ทีหน่อยครับ
ต้องมาดูผมยังไม่ถึงว่ะ
ดูอยู่ดูอยู่
ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่ง
บนตัวหนึ่ง
แฟด
แวบ
เอ้าแฟดผิดโทษ
เฮ้ยเอ้าไอ้มอส
เอาเลยเลย
กูดูอยู่กูบอกอยู่
โอ้ยหลังมาโอ้โหมันมา
ตัวนี้ดิ้ง
ดูดูดูบนอยู่ดู
ไป
เฮ้ยตัวกู
<laughs>
แท็บไอ้แท็บจำแท็บได้ปะ
อยู่ไกล
เฮ้ยตัวหนึ่งเดเศษเศษอยู่ซ้าย
ไม่ได้วะไม่เห็น
อุ้ย
มันย้ายมันย้าย
ไปช่วยโอ๊ต ไปช่วยมาข้างบนดีกว่า
อุ้ยเหมือนกูเลย
เหี้ยแล้วมันกระโดดยิงอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้จริงว่ะ
สมก
แผ่นปิดนะ
ก็ไปเล่นหลังให้
ดูเออดูหลัง
เมื่อกี้มีเสกเสกอยู่ข้างบน
อุ้ยแปดสิบสวย สวย
สบายสบาย
ยิงยิงยิง ออกมาขวา
อุ้ย ขวา
โอ้สว่างโลก
อันอยู่บีเมน
เมนเมนเมน
เก็บระเบิดดิ
แฟด
อุ้ย
นี่
นะ
อุ้ย อันนี้มั่วนะ เป้ายังไม่โดนหัวเลย
เออไม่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 อันนี้อันนี้คมมัน
อันนี้เวอร์นะ
สวยเพื่อน
อะไร
ซี ที เอ้ยไม่ใช่ Heaven สองตัว
อีกตัวเห็นอยู่เห็น
มีมี Cypher Cypher ซี ที
อยู่กับกู
เอาไปดูละ
วางแล้ว
ยิงไม่ตาย ยิงหัวสะบัดเลยสัตว์สเปเอ ต้อง
กูทำเสียงวิ่งกูทำเสียงวิ่งกลับ
โอ้โอ้มาเอกลับมา กลับ
มันจะมีมิดดักกูตัวหนึ่งเนี่ยแหละถ้ากูโชคดีก็รอดตัวอะไรวะที่ยิงพวกมึง
เพราะว่า ไอเศษเศษ
นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งวิ่งตามหลังกูมากูอยากรู้ไอ้ตัวนี้แหละที่มันยิงพวกมึงอะเฟกวางได้นะ
เฮ้ย
โอ้ยมันนี่แล้ว
โอ้โหกูโดนแฟดตัวเอง
ไหน
แฟดไหน
จะแฟดเข้าสโมกไม่สึกเลี้ยวออกไอ้เหี้ย
โดนระเบิดพลังแล้ว
อุ้ยสองตัวเลยบ้านบ้านบ้านสองตัว
นั่น กูขอไปกูขอไป
ระเบิดพลัง
Heaven ตัวหนึ่ง ซี ที ตัวหนึ่ง
พัด
อุ้ย โอ้ยเปาโอ้ ย
Heaven Heaven
เฮียเป่าหมดว่ะ
มีอีกเออ
เออ
รอรอรอ
แกหาไกด์
แผนปิดมั้งเนี่ย สวย
สวยครับ
สวยใจเย็นชิว
สวย
หน้ากู หน้ากูหน้ากู
โอเคไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
รอกันได้
ไม่ทันละรอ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 
ไปแรมอ่ะ
โอเค
หกสิบ
โอ้โหดีนะมึงครับ
อืม ผมด้วยเฮีย
จวบจวบเลยพี่ อีลาวอ่ะ
มันก็ให้กูคมไอ้ตัวนั้น ไม่ประเด็นคือแม่ง
ตอนนี้ไง จะไปดูหลังให้นะ
<laughs> อยากได้อยู่อยากได้อยู่
ช่วยเอกัน เอเยอะแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นซิปอ่ะ
มันได้บีแล้วปะเนี่ย
น่าจะ
นี่ไงสัตว์
ไปดูปืนนี่
เหี้ยกูตกใจ
เปล่าเปล่าเปิดมาดิ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้โอ๊ต ยังได้อยู่แล้วมึง อยู่ปืน
หิวปืน
เย้
Heaven Heaven
เก็บปืนเลยไกด์ไปเอาทีละตัวเลยตอนนั้นโอ้โหปืน
อุ้ยสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เหี้ยนี่ไม่ยิงไว
ดูเป่าดูเป่าดูเป่า
นี่
Complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking.